สวัสดีครับ อยู่กับบอลกับรถมือสองสองสามนาทีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ มาส่งรถนะครับ เช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้มาส่งรถที่จังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอนครชัยศรีให้สำหรับพี่กรรณิกาสุดสวยของเรานั่นเองนะครับ ก็พี่เขานะครับมีความประสงค์นะครับ ไม่สะดวกนะครับมารับรถในวันนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากจะให้บอลมาส่งรถแบบนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดใดที่ใดอำเภอใดนะครับ ผมมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าดำเนินการใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ก็วันนี้มาส่งรถนิสสัน SYLPHY นะครับ ตัว 1.6 SV ปี 2019 นะครับ ก็เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่า ว่าวันนี้นะครับจะได้รับคำติชมแบบไหนก็ต้องขอน้อมรับไว้ทุกคำติชมนะครับ เดี๋ยวเชิญนะครับ ก็เราก็ถึงที่หมายอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ได้มาส่งรถนิสสัน SYLPHY ให้กับพี่กรรณิกานะครับ ถึงจังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีเลย ก็วันนี้นะครับ อยากจะสอบถามพี่กรรณิกานิดนึงนะครับ ว่ามีความประทับใจอะไรบ้างนะครับ กับการบริการครั้งนี้นะครับพี่
อ่า ก็บริ น้องบอลก็บริการดีมาดูแล แล้วก็มาสอนอย่างดีให้
นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ พี่กรรณิกาก็ไว้โอกาสหน้านะครับ ให้บอลได้ดูแลคันต่อๆไปนะครับ ก็
<chuckles>
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ